สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนมารับชมรีโวตอนดินในสวนปาล์มจะเป็นไงเดี๋ยวก็เจอเพื่อนรับชมมาได้เลยนะครับ ครับในโฟโลยิง differential lock ครับดินประมาณนี้นะแม่งเจ้าโคตรเยอะกันเลยทีเดียวเชียวดูเหมือนไม่เยอะนะแต่ก็เยอะนะนี่นี่ พอดีแปลงนี้ที่ดีแม็กติดลมนะครับแล้วก็เอารีโวมาถมทาง นี่ ไปดูกันซิว่ารีโวเราไหวหรือเปล่า พยายามอย่าวิ่งร่องซ้ำนะครับ เพราะว่านี่มันหนักแล้วมันทำให้ยุบนะถมยังไงก็ไม่สวยแบบนี้ มา โฟโฟโลยิงดิฟ น่าใกล้พอแล้วแหละไปตรงกลางตรงนู้น ตรงนี้แหละพุ่งไปเลยพุ่งไปเลย อ๋อเทเลย ก็ล้อหลังเป็นยางมาแชลนะครับเติมลมเก้าสิบกันเลยทีเดียวเชียวล้อหน้าเป็น ลิงลงครอสวิงนะสองคู่หลังเนี่ยบวมมาแล้วนะครับ ตอนแรกบวมข้างซ้ายพอหลังๆบวมข้างขวา มาแล้วก็เอามาแชลที่เหลือ ล้อหน้านะครับยางมาแชลล้อหน้าของ ดีแม็ก เนี่ยมาใส่ มันสุดแล้วอ่ะมึงจะกดอะไรนักหนาวะ อืม เอาดูที่ว่าโชเฟอร์จะถอยหลบกองนี้ยังไงนะ ดูดิว่ามันจะเทพขนาดไหนโชเฟอร์เราเนี่ยโคตรเทพเลยนะนี่ส่วนมากโชเฟอร์จะขับนะผมเนี่ยขับน้อยมากนะเพราะผมถ่าย มันขับ อ้าวถอยโชว์ดิโชเฟอร์ มาได้ป่ะ มันก็จะสั้นเกินไปนะ ก็เป็นดินทรายนะแปลงนี้น้ำท่วมขังเยอะมาก นะเป็นแปลงเดียวกับที่เอ่อ ดีแม็กลุยน้ำบรรทุกบามหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะส่วนมากจะเป็นรีโวลุยน้ำ บรรทุกบามนะแล้วก็ แอล สี่สิบเจ็ด ลุยน้ำบรรทุกบามแปลงนี้ น้ำจะท่วมหมดเลยนะพอพื้นที่ ถอยมาดิ ถอยได้เปล่า ถอยขึ้นมาฝั่งนู้นก็ได้ฝั่งนู้นกว้างดีไปทางซ้าย ยิงดิฟแล้วก็ค่อยๆไต่มา ถอยขึ้น เอาอีกสักรถน่าจะพอแล้วแหละเพราะว่าดินหมดแล้วนะ ยิงดิฟเลย ปกติมันจะเวียนถมเวียนถมนะแต่ว่า มันค่อนข้างที่จะยาก เวียนไปนู่นเหรอ กลับไปทางนู่นเหรอ ทางนี้มันสูงไง มาดูระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของเจ้ารีโวนะว่ามันศักยภาพเป็นยังไงบ้าง ก็ติดเหมือนกันนะถึงมีดิฟก็ติดเหมือนกันนะเพราะว่า มันถ้าถ้าไอ้เพลาตั้งเนี่ยเราตั้งพื้นแล้วเนี่ยมันก็มีดิฟก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ <laughs> มึงเล่นอะไรครับเนี่ยไปทางนู้นกูบอกแล้วมันถอยไม่ขึ้น มามันใส่ลมเก้าสิบเนี่ยมันจะไม่ค่อยเกาะเลยเนี่ยยางเนี่ย นะแต่ถ้าเราใส่น้อยเนี่ยมันก็บรรทุกเยอะไม่ได้นะครับ ต้องทำใจนะครับ เจ็บลิ้นชะมัดเลย น่าจะเป็นร้อนในด้วยผมพูดมากเกินครับ นี่ผู้หญิงขับนะเนี่ยโชเฟอร์สาวเราเองนะนี่ ดู ตารีโวเนี่ยมันชับเปรียเลยนะเนี่ยเฮ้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 ย เนียนครับเนี่ยโอ้โหมันฉาบดินไปซะแล้ว ป้าบอกคอคอยลอยกันเลยทีเดียวเชียว พยายามนะวิ่งร่องเดิมนะครับมันคงไม่ได้ยินแล้วหรอก สนใจติดต่องานได้นะตอนดินอะไรพวกนี้นะไอดีไลน์ใต้คลิปนะ ถ้าว่างก็จะไปนะถ้าไม่ว่างก็จะไม่ไปนะบางทีเราว่างก็ไม่ไปเหมือนกัน <laughs> แล้วมึงจะพูดทำหาเหวเลย <laughs> ก็ลองติดต่อดูไอดีไลน์ใต้คลิปนะ ตรงไหนที่หกล้อเข้าไม่ได้เนี่ยก็ลองติดต่อดูตรงไหนที่หกล้อเข้าได้ก็ไปติดต่อหกล้อเลย <laughs> นะคุ้มกว่า นะถ้ารถเล็กๆแบบนี้เนี่ยมันเอาไว้ ใช้ในพื้นที่ที่มันรถหกล้อเข้าไม่ได้แหละ ก็ทำให้ในหัวนะแปลงนี้ น่าจะอีกสักรถแล้วก็พอแล้วแหละ นะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำปาล์มอีก นะเดี๋ยวมาดูกันว่า เค เอ็กซ์ ศูนย์สามสามของเราเนี่ย พอแล้วเหรอ โชเฟอร์บอกพอแล้วครับดินหมดแล้วเดี๋ยวตรงนี้มันต้องเอาไว้ตีวงเลี้ยวมา เอาโอเคนะ คลิปนี้สั้นๆประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวไปดูที่ว่าโชเฟอร์เนี่ยมันใช้ระบบ diff lock หรือเปล่า <coughs> เอา แอล สี่สิบเจ็ด มันด้วยนะมันตัดหญ้า นี่ครับใช้ diff lock ไม่หลุดนะเนี่ยเหนียวซะเกินห้าปีแล้วยังไม่หลุด นะแต่เราหลุดแล้วนะเพราะเราผ่อนหมดแล้ว นะโอเค นะโชเฟอร์บอกว่าพอแล้ว นะเอาเข้านี้ก็แล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม